สาธุ
สาธุ
ผม
ผม
กำนันสด
กำนันสด
จะส่งลูกชาย
จะส่งลูกชาย
ไอ้สมศักดิ์
ไอ้สมศักดิ์
มาสู้กับไอ้น้อย
มาสู้กับไอ้น้อย
แต่ผมขอสาบาน
แต่ผมขอสาบาน
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการรุม
กวนส้นตีนจริง
กวนส้นตีนซะแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวดักตีหน้าวัดแม่งเลย
ว่าไม่ได้ออกดีอะ
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการช่วย
จะมีการช่วย
ไม่มี
ไม่มีการช่วย
หากแม้นผมช่วย
หากแม้นผมช่วย
หรือผมรุม
หรือผมรุม
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีก้อนหิน
ท่านมีก้อนหิน
เคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
เคลี้ยงที่หัวไอ้ตั้นได้เลย
เฮ้ย
เฮียเฮียหัวกูเราเอาหัวแม่งไง
เคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
สาธุ
สาธุ
ดีไม่ไปสาทรอีก
เชิญลูกมึงลงมา
มาลูกสู้ลูกไอ้หนู
พ่อ
เชิญครับพี่สมศักดิ์
พ่อก็รู้ว่าฉันสู้มันไม่ได้
เฮ้ย
ถ้าฉันพลาดท่าพ่อช่วยฉันด้วยนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วถ้าไอ้หนูเสียท่าเดี๋ยวพ่อเสียบเลย
โอเค มึงเข้าไปเลยน้อย
เฮ้ยเชียร์ลูกกูเว้ย
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ มองหน้าหาส้นตีนเลย
นี่ครับวันนี้ไอ้น้อยท้าดวลครับ นี่เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 
เทนไฟเทนเรียกพี่ เฮ้ยแม่ โอ้โหลูกล่อลูกชนไม่เบาครับ
ลองเชิง
เขาลูก
เฮ้ยจะไป เอ้ยจะเอ้ยนี่
งงกันดิงงไม่เคยเจอกูนี่
นี่นี่นี่ไอ้หนูระวังลูกระวัง
อะไรวะ
เฮ้ย โอ้โห วันนี้ไฟแลบเลยครับพี่น้อง เฮ้ย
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 ระวังลูก
แจ๋ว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 
เฮ้ยน้อยมึงเก่งเว้ยไอ้น้อยไอ้หนู
โอ้นี่
ได้เลย
สลับกันแพ้สลับกันชนะ เฮ้ยโอ้โหนี่โอ้โหนี่ ไหนบอกว่าจะไม่รุม
เฮ้ยรองเท้าทบตีใครบ้างเนี่ยเฮ้ยทบตีใครเก็บเฮ้ยมึงทบตีใครแล้วทบตีใครลอยมาเฮ้ยโอ้เต็มไปหมดเลยแรงสาบานวัดนี้เฮียนี่จริงเฮ้ยรองเท้ามึงเก็บสิมึงเก็บ
เฮ้ยเด็กๆเก็บของ
เก็บเก็บเลย
ไอ้ยิว
โอ้
ไอ้ยิวไอ้ยิวมาเก็บรองเท้าดิยิว ลิเกไม่เล่นชิบหาย
เก็บเท้าเลย
เร็ว เก็บรองเท้า
โอ้โหแรงสาบานศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินกูไม่น่าสาบานเลย เอาแล้วเฮ้ยช่วยเก็บรองเท้าไว้
กูว่ากว่าจะได้เก็บไอติมละลายหมดนะ
ไปเก็บ เก็บไปดิ
ไอ้ยิวเก็บ
กูจ้างมาเก็บรองเท้า
อ้าวเก็บแต่ของมันละของชาวบ้านไม่เก็บด้วย
มึงเก็บของมึงเอง คนเดียวเลยเหรอ มึงไม่ห่วงคนอื่นบ้างเลยเหรอ เย้มาแล้วรางวัล
ยิวรับรางวัลลูก
ไปแล้ว แม่งแค่เก็บรองเท้าได้รางวัลเยอะกว่ากูอีก ไป
โอ้ได้เป็นราชันได้เป็นคิงแล้วไอ้ยิวกู
ขอบคุณครับ ไป เข้าข้างในได้
มาค่ะสบายแล้ว สาธุ
ไอ้หนูสู้ๆลูกสู้ๆมาพ่อถือให้ลูกพ่อถือให้พ่อเชียร์ลูกพ่อเชียร์ลูก
เต็มที่
ไอ้หนูสู้ๆลูกไอ้หนู กินดาสู้สู้
เฮ้ย
ไอ้ข้ามาลูกครับ
เออแจ๋วเพื่อนแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กินดาวังลูกกินดาระวังเฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้ฮ่าเฮ้ยโอ้ โอ้โห ไอสัตว์ไม่ใช่บอลนะกำนัน
โอ้ยแสกหน้าเลยมึง ส้นตีนใครแสกหน้า เราต้องหลบ ต้องหลบหลบ
โบ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้ใครปามาวะ
ทำไมอะ
ฝั่งเนี้ย
ทำไม
แม่งเข้านี่กูเลย
เฮ้ยเด็กๆเก็บรองเท้า
เอาเด็กๆมาเก็บรองเท้า
เฮ้ยเก็บ
ไอ้ยิวแล้วไอ้ยิวเก็บรองเท้า
แสกหน้าซ้ายขวาเลยมึงโอ้โหรองเท้าส้นตีนใครบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ยเร็วๆ
อ้าวมันมองแต่หาแต่ของมันแหละ พอไม่มีของมันมันก็ไม่เก็บ
ไม่รู้
อ้าวมึงพูดอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้มึงหาที่ของมึงอยู่ไหนอะสีอะไรของมึงอะ เอาไป นี่อันนี้เอ๊ะเอาอันนี้ไปก่อน อ่ะมา อ่ะถือ อ่ะอย่าพึ่งเอานี่ไปด้วย เอาเอาไป
พนักงานเก็บรองเท้าครับนี่
อ่ะไปค่อยๆเดิน เออ
เก็บไปเฮ้ยเก็บไป เฮ้ยมึงอย่าคิดว่ากูกลัวเลยแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ้า ว
คนอย่างมึง มันลิ้นไม่มีกระดูก เดี๋ยวรอบนี้ กูให้ไอ้เติ้ลสู้กับไอ้แสนดีกว่า
ดีดีดี
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
พี่แสง
เราสาบานไปแล้ว
ได้โอกาสเฉยฉายแสงแล้ว
นี่ได้เวลาเฉิดฉายครับ
ลูกน้องมือหนึ่ง
เปลี่ยนคู่กันบ้างนี่เฮ้ยไป คู่นี้ละมันแน่นอน
แสงสู้ๆพี่แสง อ้าวตายนะมึงตายนะ
เฮ้ย มึง
นี่
เฮ้ย
ไปเฮ้ย
เออโอ้
โอ้รอดไม่มีรองเท้านี่วะ
เฮ้ยรองเท้าอ่ะ
ไม่มีนี่วะ
ไหนอ่ะ
เอ้ย
ไม่เห็นมีเลยวะ เฮ้ยรองเท้าโอ้มาช้าเลยรองเท้าดีเลย
โอ้ยรองเท้าดีเลย
รองเท้าดีเลย
โอ้
รองเท้าดีเลยหมายมึงจริงๆนะสองมาตรฐานว่าพวกมึง
ปากกันยอแย่จริงไอ้ชิบหาย เอา
พร้อมใจกันไหมเนี่ย
อ้าวหัวโขกไอ้นี่แล้วมึงเจ็บไหมนั่น
ไม่ต้องปไม่ต้องปาเก็บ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 
มึงหลบรองเท้าหัวไปโขกไอ้นี่ไฟเขาแล้ว
เอาไป
สองมาตรฐานที่จริงพวกมึงเนี่ย
พวกมึงลุมกูนี่หวะ
เฮ้ยฆ่ามัน
หากแม้มันลุมอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้หนีเว้ย
ฆ่ามัน
อ้า
ฆ่าให้ตาย
วเฮ้
ไป
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดก็ฉันนั้น ไอ้น้อยจะแก้แค้นล้างแค้นให้แม่ก็หาได้ยาก